สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามา vlog ตอนนี้เราเรียก Uber นะคะกำลังจะไป China Town
Okay.
แล้วมึงไม่มานั่งตรงนี้ที่มันก็ว่างอยู่ บอก กูตัดกี่โมง ไม่รู้
The market, they have a big supermarket. Is in town visiting or?
We are tourists.
It's a nice area.
I like the mountain over there, like the view and
Oh, they're quite nice.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ China Town ที่ Salt Lake นะคะ วันนี้ก็จะเป็น vlog One Day in Salt Lake City นะคะเป็นนี้เป็น One Day off เราก็เลยมาเที่ยวกับ The Gang นะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังหาร้านอาหารกินอยู่ ว่าเราจะกินร้านไหน ไม่จริงๆ ตรงนั้นเราไม่สนใจใช่ไหม
ไม่
สนใจนั้นใช่ไหม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ China Town ก็หมวยนี่คะ ไม่ได้ตั้งใจ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาอเมริกากินอาหารอเมริกัน 10%ที่เหลือ Asian
จริง
ส่วนไปอยู่ไทยปุ๊บนู่นเข้าเบอร์เกอร์
นู่น ไม่ค่ะ เกาหลีเกาใจ
เข้าเกาหลีเข้าเบอร์เกอร์
หมูกระทะ ไม่จริงๆ อยากกินฮอตพอตร้านนั้นแต่ ปิดวันจันทร์ต้องมาวันจันทร์ตลก ตลกเกิน เฮ้ย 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 เฮ้ย
หัวเท่าไหร่
เฮ้ย ดูน่าสนใจนะ
ทำไมมึงรักอ่ะ คน ซุปอะไรนะ
มึง footage 2 วิ
tomato มาตัวใช่ไหม
footage 2วิไหลไหล
นี่
เดี๋ยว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  เชี่ยเส้น footage 2วิ
เดี๋ยวกินโชว์กินโชว์ไอ้เหี้ยคนละ mood กันเลย
จ้ะเออจ้ะ
แต่ ของพี่อะนวลกว่า
มี
นวลกว่าไอ้เนี่ย
มีนี้ด้วย
ไปหมดแล้ว
กูก็ มันไม่เดือด
แต่กูยังไม่อยากเป็นดารา ช่วยรบกวนเบอร์หน้าด้วยไม่งั้นกูจะฟ้อง PDPA
กูไม่เบอร์ กูไม่เบอร์
เงินจาก work มันน้อยกูฟ้องร้องมึงดีกว่า
กูอยากเอาเงินกูไปเลยกูก็น้อยเหมือนมึงนั่นแหละ เอ๊ะผงนัว
ฝาเขียว
ทุกคนเราเจออะไรเอ่ย โอ้ my god มึง ไฟเขียวก็มา ตอนนี้เรากำลัง Amazing กับทุกอย่างในเอเชีย ไม่ใช่เอเชีย เป็น China Supermarket แต่ว่ามีทุกอย่างเลย งงมาก คือไม่อดตายละจบ ทุกคนมันมีทุกอย่าง มันมีทุกอย่าง
โคตรอร่อยเฮ้ยอันนี้โคตรอร่อย
เฮ้ยโคชูจัง อ๋อที่ เคยเห็นเพื่อนกิน
เนี่ย โคตรอร่อยเลย อร่อยมากสุด
มึงมีทุกอย่างเลย
พบคนไทยรอดตาย
ผมเลยรอดตาย
พบคนไทยรอดตาย
กูเอาเป็นปกคลิปเลยค่ะพวกคนไหนรอดตาย
ไอปลาโอ
ทำอะไรกินอ่ะ
ที่มันจะดิ้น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 ตอนเจอความร้อน
ค่อยๆซื้อนะ
เอ๊ะ
อะไร ไม่กินเผ็ด พบคนไทยรอดตายใน China Supermarket ปกคลิป
นี่แหละ น้ำก็ชิม ไอ้เหี้ยอยากกินลำไยอ่ะลำไยกระป๋อง
วันนี้นะคะเราจะมาหาวัตถุดิบทำข้าวเหนียวมะม่วง ปลาดำ
Open up.
หมูสามชั้นหมูสามชั้น โอ้โหเฮ้ยถูกอ่ะ
โอ้โห
ถูกมากเลยอ่ะ
ไอ้ภู
ตึงตึงตึงสู้ไม่ได้ มึงเนื้อถูกมากเลย พบคนไทยรอดตาย
พบคนไทยรอดตาย
โอ้โห โอ้โห พบคนไทยรอดตาย คนไทยรอดตาย
นี่ข้าวเหนียว
ไหนข้าวเหนียวอ๋อแต่มันเป็นดำเหรอ
ข้าวเหนียวดำ ใช่ข้าวเหนียวดำ
เฮ้ย นี่ไง
ไหนกูกินเหรอ
ข้าวเหนียวสันปะตอง
โอ้เออแต่มีปะ
ข้าวเหนียวปลาตอง
ว่านี้ได้
สันปลาตอง
ไม่คือมันคือ Sweet Rice 5 จุดถูกนะ 5.59
เอาเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวมาเจ๊ไม่ต้องเอามาจากไทย
แต่ไม่มีกะเพรา
ไม่ต้องมาจากไทยแล้ว
กูยังไม่เจอกะเพราอ่ะเจอแต่ผักบุ้ง
เออมีกะเพราปะกะเพราคือแบบ
ตำลึง
ไอ้อันนั้นน่ะ
Amazing อ่ะ
ที่กินกับไอ้กุ้ยช่าย
เออกุ้ยช่ายอุ้ยอยากกินกุ้ยช่ายหมูกรอบอ่ะ
มีใบงาเกาหลีด้วย
กุ้ยช่ายหมูกรอบ
นู่นไงวุ้นเส้น
เจอมะม่วงแล้ว
เต็มเลย
เจอแล้วมะม่วง ทุกคนเราได้ของแล้วนะคะ วันนี้เราจะกินเปเปโล
โอ้เขาสวย
เปเปโล
สวยอะ
ซื้อกระทะใหม่ไหม กระทะที่ห้องคือไม่ได้เลย นี่มันมีอันนี้ด้วยทุกคน กระติบข้าว มีหวดด้วยจ้ะ สุด
เดี๋ยว
ต่อไปนะคะ เราจะไปไหนคะคุณพี่
ติดกล้องมา PGBA นะ
อ่ะ ถ่ายเลย อะไรนะ อะไรนะมึงพูดเลยนะ มีกวาดไว้อยู่นะ กวาดไว้อยู่นะ ต่อไปนะคะ เราจะไป
แบงค์
Capitol
แต่ไม่กิน
เราจะไป Capitol of Utah นะคะ
แม่งกินมะนาวเปล่า
เดี๋ยวรอ Uber ก่อน เรียก Uber วันนี้คือวันใช้เงินสุดๆ
Well, let me ask you something.
<laughs> โดนแกงแน่ อุ้ยในกล้องอย่างสวยอะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Capital of Utah แล้ว <laughs> นั่งรถมาก็แพงอยู่นะ 18 ดอล
เฮ้ยเจ๋งมาถ่ายรูปตรงนี้มึงไปอยู่ตรงไหน หวัดดี
วอล์กเซนเซอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห
เมื่อกี้ให้ติดคอกัน
แบบแต่งเป็นเจ้าหญิง ใหญ่ๆเวอร์ๆทุกวันนี่
เหมือนเขาจะมีจัดงานสักอย่าง ไปไหน ไปไหนนะ ไปไหน
อันเนี้ยคือ
ทำไมอ่ะอ๋อ
รูปนี้มันมีสี่รูป
ถ้า signature ก็1กับ4
มันจะไปเลยปะ
ก็หมุนอย่างนี้เลยเหรอ
ยังยังยัง
อ๋ออยาก
แป๊บนึง
ไม่ยัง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อน
เลือกก่อน
เฮ้ย เอารังผึ้งดิ เอ้ยหรือเอาสิ่งดีวะ เอารังผึ้งดีกว่า
เอารังผึ้งนะ
หรือเอาอันนี้ดีวะ
ไอ้เหี้ยเรื่องมากจัด
<laughs> เอาอันนี้ดีกว่าเอา Capitol เอา Capitol
อืม Capitol มันไม่มีสัญลักษณ์
เอาแล้วอะไรอะไรอย่างผึ้งเหรอเอารังผึ้งก็ได้เอารังผึ้งรังผึ้ง
รัฐนะเว้ย ไอ้ทอมมันเหมือนกันหมด
ให้มันทำ
อ่ะ
แล้วก็หมุนต่อ
ใช่เหรอ
ใช่
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่เคยทำ
ใช่เหรอ
หมุนยังไง
เราไปอยู่ที่รังผึ้งเหมือนเดิม
จริงเหรอ มันเริ่มหนักแล้ว
เอาโดนแดกตังค์แล้วเอ้ย มาแล้ว
ได้แล้ว เห็นอันนี้ที่โดนบีบ
มองไม่เห็น เหี้ยอะไรเนี่ย
มึง
เป็นลายนี้
เอาไหนบอกอะไรพึ่ง
อันนี้ไง
เอาพึ่ง
มองไม่เห็น
เนี่ย51 เซนพวกมึง
เอ้าเขาก็เก็บกันทุกที่นะเว้ย มันมีทุกที่แบบที่เป็นแบบเนี้ย
เออ ต่อ
ไป
ไปที่อะไร
พอแล้วพอแล้วฟุตเทจพอแล้ว
ไป City Creek
ให้โฟจะเอาเปล่า
เอา
เอาไหมเอาไหม
เหรียญเยอะ
บริษัทเดียวอะไร
เราเว้นประเทศไทยไว้อะ
ทำไมอ่ะ
ประเทศไทยอยู่นี่
ก็ไทยไม่ได้อยู่ในร่วม
เวียดนามไง
ผู้เฒ่า ทันที มึงคิดว่ามันจะแบบเกิดการเข้าใจผิดทางด้านภาษากันปะ
เช่น
แบบจริงๆแล้วชื่อลุงมุงตาลแต่ว่า
เช่น
เขาแบบเรียกกันว่าผู้เฒ่าก็เลยแบบ คนนี้ชื่ออะไรเรียกเขาว่าผู้เฒ่าแล้วกัน
โมจัด
ใช่เหรอ
มึงกูก็ถามอยู่ว่าไม่ใช่ กูก็พูดอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมไม่ตอบเนี่ย
นี่ไง มันเหมือนแบบอันเนี้ย เกาหลีอะเกาหลีเข้าใจ
คิดว่าชี้ถังขยะนี่ไงถังขยะให้นี่อะไรหรอ
ไม่ใช่
พักเลย
นี่ไงแบบฮาจิมะนี่ไงแบบฮาจิมะ
เฮ้ยมาไอ้เหี้ย
ไหน
เอา อย่าชนอย่าชน
น่ารัก วิน่ารักอ่ะทุกคนดูหมาน่ารักมาก อยากเล่นกับหมา footage เยอะจัดแต่ไม่มีบทพูด สถานีต่อไป
Temple Square Arena
ก็คือ In Construction
แล้วตรงกลางก็จะเป็นหญ้าโลกม้าของช้าง
อยู่นี่ไง ใส่หมวกแล้วเพราะว่าร้อนมากร้อนจัด สรุปก็คือเราไม่ได้ดู Temple Square นะคะ เพราะว่ามันซ่อมอยู่
เสียงน่ารักจังมันทำเสียงให้เป็นธรรมชาติ feel เสียงครับ
10
เออแบงค์ให้เดินเลยดิเนี่ย
9 8 7
วายโอครับ
อะไรเนี่ย บูลลี่อะไรอะ บูลลี่กันทำไมอะ
จักอย่าง สรุปวันนี้ปิดแบบปิดพิเศษอะวันแบบนักขัตฤกษ์
โอ้ มึงขยะขนาดนั้นได้ปะ เจ็บนะ มันเจ็บ เจ็บที่ใจนี่ปิดอะไรปิดกี่โมง ถอดหมวกแล้ว
ตาจะบอด
ถึงแล้ว ไหนอ่ะ นู่นเนาะ
ขณะนี้พวกเราก็กินข้าวแล้วก็ของหวานอิ่มกันแล้วแล้วเราก็จะไปเดินเล่นเพื่อย่อยกันนะครับทุกคน
เมื่อกี้ก็คือเดินชิลใน City Creek และก็ กินของหวานไปหนึ่งกลุ่ม
ไปซื้อหลุยส์ตองคนละ4ใบแล้วก็ Tiffany and Co ไปฝาก คุณป้าที่บ้านอะไร
อ๋อ
คนละเส้นสองเส้น
อ๋อ
เงินมันเหลือ
<laughs> นี่ทำงานมากี่เดือนนะ
ช่ วยใช้หน่อยครับ
ทำงานมากี่ปีนะ
2 อาทิตย์
<laughs>
ช่วยใช้เงินหน่อยครับ
กูท้ออุ๊ย
นี่ไงที่กูบอกอ่ะ
คืออะไร
กูบอกว่าหลังไอ้ Temple Square มันจะมีตึกเที่ยเนี่ยน่าเดิน
อ๋อ
ไปดูกันไปดูกัน แล้วก็เจอกัน ในสถานที่ต่อไปนะครับทุกคน